เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะถ้าลงไปแล้วจะลงไปแทนใครนะครับสำหรับฤทธิพรหวานชื่นเกมกำลังจะเริ่มนะครับ เอาละครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะครับ บอลอยู่ที่สุทนนะครับออกบอลด้านข้างแล้วเปิดจาขึ้นมาครับ วัฒนศักดิ์ครับให้สมปองช้าไปนิดนึงครับโดนตัดมาได้ครับโดยอภิภู มีสราวุธจตุรพัฒน์คอยประคองอยู่นะครับ อภิภูย้อนกลับมากับสุเมธ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็ดันเกมกันสูงนะครับ
เอาแล้ว
โอ้แล้วจังหวะนี้ตัดได้แล้วมีโอกาสยิงแต่ว่ายังไม่ได้ครับเข้ามือของทาง
โอ้โห
อมรินทร์เยาวดำนะครับมาเกือบพลาดครับ ธีรเทพวิโนไทยใช้ความขยันนะครับเข้ามาปั๊มบอลและไม่ฟาวด้วยครับแต่ว่าบอลหลุดมานี่ วุฒิชัยเตะ ฟรีคิกจังหวะนี้เองนะครับอภิภูสุนทรพนาเวศ โยนใส่ไปหน้าประตูโดนโบงขึ้นมาครับ บอลมาอยู่ที่ อดิศักดิ์ครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโต้เร็วกับพีรดลด้านข้างมีสมปองครับสมปองพยายามจะพลิกเจออภิเชษฐ์ผู้การเข้ามาดักเอาไว้อภิเชษฐ์ตัดไปได้เลยครับ พยายามบอกผู้ตัดสินว่ากำแพงถอยไม่ถึง10 หลานะผู้ตัดสินให้เล่นแล้วโยนใส่ไปหน้าประตูยังรับไม่ได้อดิศักดิ์ยังอยู่หน้าประตูครับชกบอลออกมาบอลมาอยู่ที่ธีรเทพโดนแซะแย่งบอลไปแล้วไม่ฟาวล์อภิภูได้บอลอีกทีแล้วยังยิงยัดเข้ามาก็เข้ามือของอดิศักดิ์ดวงศรีครับยิงเบาไปหน่อยครับลูกยิงของอภิภูสุนทรพนาเวศ
นี่เป็นจังหวะจะเลยของธรรมศาสตร์ ถือว่าเป็นครั้งแรกในเกมก็ว่าได้นะครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะที่อภิภูยิงแล้วมัน เบาแล้วไปตรงตัวของอดิศักดิ์ดวงศรีด้วยนะฮะ อดุลหมื่นสมานครับ เปิดบอลไปให้กับธีรเทพพิโนไทย ธีรเทพมีโอกาสจะเปิดป้าแต่ว่าเปิดลูกนี้หลุดออกนอกสนามไปเลยครับ
ตั้งใจจะไซด์โป้งแต่ออกซ้ายก้อย ลูกนี้มาสวยตั้งแต่อดุลหมื่นสมานวางบอลได้ดีมาก ก็ยังถือว่ามีโอกาสทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่า จุฬาจะบุกได้มากกว่า แต่ว่าจังหวะในการทำประตูที่เห็นชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นของธรรมศาสตร์มากกว่า
ธนัทโยนบอลยาวขึ้นมาให้รัชนนท์แต่ว่าณัฐพงษ์โป่งได้และอดิศักดิ์ออกมาคว้าจังหวะนี้ ได้ฟาวล์ด้วยนะครับรัชนนท์ศรีนอกครับไปชนกับอดิศักดิ์ดวงศรี
มีการชาร์จผู้รักษาประตูเกิดขึ้นหน้าประตูของ จุฬานะครับ จุฬาตั้งแข่ง4 คน
เป็นอภิภูนะครับที่ปั่นฟรีคิกตรงนี้แต่ว่าก็โด่งข้ามคานครับ ยังไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวช่วงพักครึ่งก็จะมีการแสดงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่าติดตามสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ในทุกๆครั้งครับ และจังหวะนี้เป็นธรรมศาสตร์ได้ฟาวล์ครับ วุฒิชัยทาทองนะครับทำฟาวล์สราวุธจตุรพัฒน์ โอ้ไม่ต้องแตะแล้วครับศิวกรภูดมครับ ป่านวิดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ ทำอะไรกันไม่ครับ เดี๋ยวพักกันครู่นึงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมการแสดงในช่วงพักครึ่งของนะครับเช่นเดียวกับวุฒิชัยทาทองและก็ธีรเทพวิโนไทยของทางจุฬา ธรรมศาสตร์นั้นรัชนนท์ศรีนอกก็ยังอยู่ครับ
ด้วยฝั่งขวานะครับ
ดูจะเน้นเป็นพิเศษครับ ให้อดุลนะครับเปิดเข้าไปหน้าประตูก็เข้ามือของอมรินทร์ยาวดำมา ไปโดนกระแทกครับ ผู้ตัดสิน มาขวางก่อนครับเพราะว่าอมรินทร์ยาวดำเองก็หงุดหงิดครับนันทพลนะเข้าไปชนนะจังหวะที่อมรินทร์ยาวดำนั้นคว้าบอลได้แล้วนะครับ
ก็โดนใบเหลืองไปอีกคนหนึ่ง ของจุฬานี่ที่มีโดนใบเหลืองก็วัฒนศักดิ์เจริญศรีจากครึ่งแรก และนี่ทีเดียวนะสำหรับเจ้ายิ้มฤทธิพรหวานชื่น1เมตร81เซนติเมตร
โอ้โหธรรมศาสตร์จังหวะนี้สอดเข้ามาโหม่งจากฟรีคิกนะครับเกือบได้ผลครับ มาโดนหนาบนิดนึงครับอันนี้สงเจริญธรรมครับ สอดเข้าไปโหม่งได้ดีมาก และต้องวิ่งกลับมาประจำการในตำแหน่งของตัวเองครับโอ้โหเจ้าตัวเสียดายครับ ดูจากภาพช้าเลยครับมาสอดมาโหม่งได้ดีมากครับแต่ว่าโดนใต้บอลมากเกินไปครับ ลงไป ในขณะที่ธรรมศาสตร์เองก็จะมีการเปลี่ยนตัวเช่นกันครับ ครับมาดูตรงนี้ครับทีมเทพไทยรับบอลกลับมาได้แต่ว่ายิงลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไปเองครับโอ้โห หน้าประตูนะมีอีก3คนครับมีอดิศักดิ์กานูมีวุฒิชัยทาทองฤทธิพรหวานชื่นครับแต่เลือกยิงเองแล้วยิงหลุดออกนอกกรอบครับ โอ้โหเชียร์เทพไทยเซ็งตัวเองเลยครับ ประกาศให้ธีรเทพจับบอลอย่างแรกไม่ดีครับ วัชรพงษ์คงช่วยตัดได้แล้วพยายามขึ้นมาเองครับพยายามจะลุยขึ้นมาแต่ว่าติดนิดหนึ่งยังอยู่ที่รัชนนท์ครับให้บอลออกไปที่สราวุธครับสราวุธมีพื้นที่ครับทางขวามีชาคริตบัวทองให้ไปที่ชาคริตบัวทองหน้าประตูมีธนัทวงศ์สุภลักษณ์แล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ป้าแรงไปนิดหนึ่งครับรัชนนท์ศรีนอกเข้าไม่ถึงบอลครับ วัชรพงษ์เล่นกับชโนทัศน์
ขอพูด
โยนใส่เข้าไปหน้าประตูจะให้รัชานนท์นะครับมาแต่ว่าบอลแรงครับ
ถึงเมืองไทย
รัชนนท์ยังตามไปเก็บบอลมาได้ให้มาที่ชาคริต
ขออภัย
มีอภิเชษคอยประคองครับให้มาที่อภิเชษ
หากขัดเคือง
กลับไปที่ชาคริต ชาคริตเปิดมาฉลับแล้วมาอยู่ที่ธนัทมีโอกาสยิงและรัชนนท์ยิงลูกนี้บอลเตาแล้วก็ไหลเข้าประตูครับครับธรรมศาสตร์ขึ้นนำครับ 1-0ครับจากราชนนท์ศรีนอกโอ้โหดูครับจังหวะเหมือนจะไม่ได้ประตูแต่ว่าเป็นประตูของธรรมศาสตร์ครับ1-0โอ้โห ไม่น่าเชื่อจังหวะ เหมือนจะไม่มีอะไรไปแล้วนะครับ แต่ว่าลูกเปิดของชาคริตบัวทองครับ ชันแลบแล้วมาสุดท้ายมาเข้าทางของรัชนนท์ศรีนอกครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ อดิศักดิ์ดวงศรี เสียหลักไปด้วยขาตายด้วย ก็เห็นบอลค่อยๆไหลเข้าประตูแต่ว่าจะพลิกตัวกลับมารับเนี่ยไม่ทันแล้ว
เมื่อธนัทนะยิงไม่ดีแล้วนะครับธนัทยิงไม่ดีไปแล้วแต่ว่า
ดูครับ
กลายมาเข้าทางของรัชนนท์ศรีนอกครับ เอาละครับ มาดูเกมกันต่อครับตอนนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็ทำเกมขึ้นมาครับ
ตอนนี้เป็นฝ่ายจุฬาลงกรณ์บ้างที่จะต้องรู้สึกร้อนใจ
รัชนนท์ศรีนอกพลิกได้ดีมากครับหน้าประตูนั้นมีชาคริตบัวทองยิงแล้วยิง2-0ครับโอ้โห ราชนนท์ศรีนอกยิงลูกนี้เด็ดขาดมากๆครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ชาคริตบัวทองพยายามเรียกขอบอลแต่ว่ารัชนนท์ตัดสินใจยิงเองและยิงมุมแคบลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับ โอ้โหธรรมศาสตร์ขึ้นนำ2-0ครับ
ลูกนี้เป็นลูกยิงที่เต็มข้อแล้วก็ น่าจะติดไซด์ก้อยนิดๆทำให้แม้จะยิงมุมแคบแล้วลูกน่าจะออกไปแต่ว่าก็ มุดเข้าเสาหนึ่งจนได้อดิศักดิ์ดวงศรีไปไม่ทันครับ
โอ้นี่ครับสแตนเชียร์ของฝั่งธรรมศาสตร์ ได้เฮกันเลยครับโอ้ยิงดีมากครับ รัชนนท์ศรีนอก
เสาหนึ่งครับสุดความสามารถที่ผู้รักษาประตูจะรับไว้
มาแล้วฝั่งธรรมศาสตร์ครับแปลเขาบอกว่าจัดไปอีกฮะ โอ้โห มาแต่ว่าก็ยังมีเวลาเหลือสำหรับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าเปิดเกมลุกเข้าใส่ธรรมศาสตร์โดยตลอดแล้วครับและจังหวะนี้พยายามจะยิงในธรรมชาติ โดนตัดมาได้ครับเชียวเมธออกด้านข้างมา เลี้ยงลุยเข้ามาแล้วจำจะทำชิงอาครับบอลมาธีรเทพมีโอกาสยิงแต่ว่าลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบครับป้าธีรเทพนั้นมีโอกาสเยอะนะครับวันนี้แต่ว่ายิงแล้วมันไม่เข้าเป้าสักที
ก็เล่นฟุตบอลประเพณีให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาหลายสมัยเหลือเกินแล้วก็ยังไม่เคยยิงประตูได้ตอนให้สัมภาษณ์เขาก็หวังว่าในเกมนัดนี้เนี่ยเขาจะ ยิงให้ได้ก็ถือว่าเป็นแรงกดดันทำให้ผลออกมาอย่างนี้แหละครับ
สมัยที่ 6 ของฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ของ ธีรเทพวิโนไทยครับ มายิงหลุดไปไกลเลยฮะ
ที่อัศจรรย์ที่ประทับเพื่อเข้าแถว
มณินทร์เภามีนะครับลงไปเล่นแทนครับ และผู้ตัดสินปานุวิทย์หมดเวลาครับ ก็เป็นอันว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ สามารถที่จะกลับมาเอาชนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่3 ปีก่อนหน้านี้ พลาดท่าแพ้ให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาโดยตลอดครับ ครั้งสุดท้ายที่ชนะคือปี 2552 ครับตอนนี้กลับมาแล้วเอาชนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อีกครั้งหนึ่ง2-0จากราชนนท์